กัน ที่หน้าที่ทำการพรรคประชาชนมีผู้สนับสนุนพรรคเดินทางมาให้กำลังใจสสที่มีการประชุมพรรคในวันนี้ ชูป้ายอย่างนี้เลย เขียนด้วยมือระบุว่า จากคนเคยแดง สนับสนุนขอให้ส้มเลือกมะเร็งปอดอนุทิน เหตุผลให้มาด้วยอันไหนอ่านซะหน่อยนะฮะ 1. เนื่องจากเพื่อถุยเขาไม่มีความจริงใจมาขอคะแนนเสียงจากพรรคประชาชนแต่ตัวแคนดิเดตไม่สามารถแสดงตัวเพื่อการละครเท่านั้น 2. ขอท้าทายคำขู่ของจุดๆเหลี่ยม 3. พรรคเพื่อถุยบอกถ้าไม่เลือกจะยุบสภาถ้าไม่ยุบสภาตามคำขอ ขอให้เป็นจุดๆหรือจะเป็นข้อ 4 โอ้อย่าอ่านเลยอ่ะลองไปฟังเสียงประชาชนที่สนับสนุนกันหน่อยฮะ
น่าเชื่อถือไหมล่ะทุกวันนี้มันศรัทธามันไม่หมดไงเพราะว่ามันพูดแล้วมันพลิกลิ้นไปเรื่อยการละครบ้างอะไรบ้างไอ้มันพูดไปได้ไงวะไอ้ละครมันไปเล่นลงลิเกนู่นนี่มันการเมืองนี่มันเอาบ้านเอาเมืองไม่ใช่มันมาเล่นละคร มันพูดมาได้ไง
ลุงอึดอัดแทนพรรคประชาชนไหมครับที่เขาจะต้องเป็นคนเลือกในครั้งนี้
อึดอัดแต่ว่าก็เห็นก็สนับสนุนให้ทำคือคนเราต้องใช้ความกล้า ถ้าคุณนะมัวแต่คิดแล้วคุณก็ ติดนู่นติดนี่สุดท้ายไม่กล้าทำคุณทำไปแล้วผิดก็ยังดีกว่าคุณไม่ได้ทำอะไรเลย
ใช่ไหม
จะมะเร็งตับก็คือไอ้ตัวที่นั่นมันมะเร็งตับแต่มันซ่อนอยู่มะเร็งตับนี่จะไม่รู้สึกตัวนะคุณจะรู้ต่อเมื่อวาระสุดท้ายแต่มะเร็งปอดเนี่ยคุณจะมีการไอมีการจามจะรู้ไอ้นี่มะเร็งแน่ๆถึงบอกมะเร็งปอดเลือกไปเถอะไหนๆไม่มีตัวเลือกแล้วทำเพื่อบ้านเมืองมันมีทางออก
น้าชื่ออะไรนะ